การจัดทำแผนงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก GHGs เกณฑ์ข้อกำหนดอุตสาหกรรมสีเขียว ระดับที่ สอง ปฏิบัติการสีเขียว ประกอบด้วย การจัดทำแผนงานด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก GHGs โดยกำหนดเฉพาะการจัดทำแผนงานสิ่งแวดล้อมเท่านั้น ส่วนผลการดำเนินงานตามแผนงานจะอยู่ในเกณฑ์ข้อกำหนดอุตสาหกรรมสีเขียว ระดับที่ สาม ระบบสีเขียว คลิปนี้จะอธิบายตั้งแต่การเริ่มจัดทำแผนงานไปจนถึงสรุปผลการดำเนินงานเพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด ดังนี้ แผนงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก GHGs ที่ควรดำเนินการเพื่อขอรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ สอง นี้ ควรเป็นแผนหรือโครงการที่จัดทำเพิ่มเติม นอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนด ตัวอย่างเช่น กฎหมายมิได้ระบุให้เปลี่ยนหลอดไฟเพื่อลดการใช้พลังงานจากกระแสไฟฟ้า แต่องค์กรสามารถจัดทำแผนงานหรือโครงการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าจากแบบเดิมเป็นหลอด แอล อี ดี แบบประหยัดไฟได้ เป็นต้น สำหรับเป้าหมายที่สำคัญในแผนงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก GHGs ควรจะสามารถลดต้นทุน ลดการใช้ทรัพยากร มุ่งสู่การอนุรักษ์พลังงาน และการจัดการของเสีย และนำไปสู่ผลลัพธ์คือ ลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกได้ในที่สุด ก่อนจะทำแผนงานด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก GHGs แต่ละองค์กรต้องรู้จักตนเองว่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร โดยเริ่มจากชี้บ่งลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วประเมินหรือคัดเลือกแผนงานที่จะทำ ผ่านการประเมินนัยยะสำคัญ Input Output องค์กร หรือกระบวนการผลิต จากนั้นผู้บริหารและทีมงานจึงพิจารณาระดมความคิดร่วมกัน ทั้งในเรื่องความเสี่ยง โอกาส ความสำเร็จ และความเป็นไปได้ เพื่อจัดลำดับความสำคัญและหาข้อสรุปกิจกรรมที่สนใจแก้ปัญหาเพียงกิจกรรมเดียว หรือหลายกิจกรรม เพื่อชี้บ่งลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อม ในประเด็นที่เห็นสมควรดำเนินการ องค์ประกอบของแผนงานด้านสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย ชื่อแผนงานหรือโครงการควรระบุชื่อให้เข้าใจง่ายว่าจะทำอะไร ระยะเวลาดำเนินการต้องระบุช่วงเวลาดำเนินโครงการให้สอดคล้องกับระยะเวลาของการดำเนินกิจกรรม งบประมาณต้องระบุงบประมาณที่ใช้ดำเนินกิจกรรมทั้งหมดจากทุกขั้นตอน วัตถุประสงค์ต้องระบุให้เข้าใจง่ายและชัดเจนว่าจะทำอะไรบ้างเพื่ออะไร เช่น เพื่อลดค่าไฟฟ้า เพื่อลดค่าน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อลดการใช้น้ำ เป็นต้น เป้าหมายควรเป็นเป้าหมายเชิงปริมาณ ระบุจำนวนชัดเจน และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ คณะทำงานควรกำหนดหน้าที่ผู้รับผิดชอบในรูปแบบคณะทำงาน แผนการดำเนินงานควรนำเสนอเป็นขั้นตอนตามลำดับตั้งแต่เริ่มดำเนินการจนถึงสรุปผลดำเนินการตามหลัก พี ดี ซี เอ เพื่อการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง สรุปผลดำเนินการตามเป้าหมาย เมื่อจัดทำแผนเสร็จสิ้นต้องนำเสนอผลดำเนินการตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เพราะในการวัดผลโครงการจะพิจารณาว่าสรุปผลดำเนินการตามเป้าหมายนี้เท่ากับหรือมากกว่าเป้าหมายที่กำหนด หากพบว่าน้อยกว่าเป้าหมายที่กำหนด โครงการที่นำเสนอจะไม่ผ่านการพิจารณา การสรุปผลดำเนินการตามเป้าหมายต้องใช้หน่วยชี้วัดผลสำเร็จให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่กำหนด เช่น ตั้งเป้าหมายไว้ว่าปริมาณการใช้น้ำที่ลดลงร้อยละสิบของปริมาณการใช้น้ำเดิม ผลดำเนินการตามเป้าหมายควรจะนำเสนอปริมาณผลสำเร็จที่มีหน่วยเป็นร้อยละ ดังตัวอย่าง คือปริมาณการใช้น้ำที่ลดลงร้อยละห้าสิบ และสุดท้ายต้องนำเสนอปริมาณการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ลดลงในส่วนนี้ด้วย ท่านสามารถศึกษาแผนงานด้านสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมได้จากคู่มืออุตสาหกรรมสีเขียวของกรมโรงงานอุตสาหกรรม